เลือกตั้งใหญ่กำลังจะมาเกิด
ถ้าคุณเคยเจอความคาดหวังเหล่านี้
ก็วันนี้ที่อยากมาเพราะว่าอยากจะมาร่วมส่งพลังเสียงนะคะ ให้กับคนที่มีความคิดแบบเดียวกับเรา แล้วก็ร่วมส่งให้คนที่ไม่สามารถแสดงออกทางความคิดของตนเอง หรือว่ายังไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของตัวเองมาเพื่อส่งพลังเสียงแล้วก็กำลังใจค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศแล้วเราก็รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีความเท่าเทียมทางเพศในด้านกฎหมายเนี่ยยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาม็อบนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนไปอีกทาง
เราก็เลยอยากจะโชว์นะคะให้เห็นถึงกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศประเทศอื่นๆด้วยค่ะที่เขายังถูกรังแกแล้วก็ถูกทำร้ายในการออกมาเรียกร้องสิทธิของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ วันนี้ก็เลยมาจัดกิจกรรมเนาะ I stand with Sophia ก็คือเราจะยืนหยัดเคียงข้างซาเฟีย เพื่อให้เขาเนี่ยได้รับรู้ว่าเขายังมีพวกเราเนี่ยคอยเป็นกำลังใจแล้วคอยส่งเสริมในการทำกิจกรรมของพวกเขาอยู่เหมือนกันค่ะ
ตั้งใจที่จะมาแสดงจุดยืนค่ะว่าเราต้องการประชาธิปไตย แล้วก็หลาย ๆ คนเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่จะได้มาม็อบ แต่ว่าวันนี้เราก็คือขอเป็นตัวแทนของหลาย ๆ คนที่เขาไม่สามารถมาได้ อยากให้เขาถ้าเป็นไม่ได้คืออยากให้เขาออกไป หรือว่าถ้าทำอะไรไม่ได้ก็คือให้คนอื่นมาทำแทนเถอะ
อยากฝากว่าอย่าเป็นเต่าโลกล้านปีนะคะ ก็ตอนนี้โลกพัฒนาไปไกลมากแล้ว ทุกคนทุกคนบนโลกนี้เป็นคนล้วนมีคุณค่าล้วนมีความเป็นคนเท่ากัน human rights เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ความรักของคนเพศเดียวกัน แล้วก็ของคนทุกคนเป็นความรักที่มีสิทธิแสดงออกทางเสรีภาพที่ชัดเจน แล้วก็เหมือนที่บอกค่ะ love is human rights ค่ะ ทุกคนควรมีพื้นที่ที่แสดงออกได้อย่างชัดเจนค่ะ
ก็อยากจะให้เปิดใจเปิดความคิดแล้วก็ฟังพวกเรามากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าแบบปัดทุกอย่างทิ้งที่แบบมันไม่ได้ตรงกับความคิดของเขาอะค่ะ
รู้สึกว่าในฐานะที่เราเป็น LGBTQ คนหนึ่งอะค่ะเราก็อยากที่จะได้กฎหมายที่มันเป็นกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนาะเพราะในอนาคตเราก็อยากที่จะมีคู่ชีวิต เดินคู่กับเราไปโดยที่แบบว่าถูกกฎหมายแล้วไม่ได้ถูกตีตาถูกตราหน้า หรือหากเราถูกกระทำรังแกอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยากได้รับการคุ้มครองจากรัฐอะเนาะในเมื่อรัฐมีหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครอง แล้วก็เติมเต็มให้กับเราอะค่ะ เราก็อยากจะเรียกร้องให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมมันเกิดขึ้นกับกลุ่ม community LGBTQ นี้ได้อะค่ะ
ค่ะอยากเชิญชวนให้ทุกคนมากันนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรน่าอันตราย แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากคนที่คิดเหมือนกันกับเรา แล้วก็ใครที่มาไม่ได้นะคะ ก็สามารถส่งกำลังใจได้จากช่องทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
เรารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยสามารถผลักดันได้ทุกๆช่องทางที่ตัวเองสะดวกเลยเนาะทั้งทางออนไลน์ทางออฟไลน์ถ้าตัวเองมาได้ ไม่ว่าจะทางไหนเนี่ยทุกคนก็สามารถผลักดันเรื่องนี้ให้มันแบบว่าไปไกลได้มากกว่านี้ แล้วก็มันก็จะได้สิ่งที่เราต้องการกลับมา
เชิญชวนค่ะ ถ้าเป็นม็อบของกิจกรรมของภาคีสีรุ้งเชิญชวนมาร่วมด้วยกันนะคะ เพราะเป็นกิจกรรมที่มีสีสันและสนุกสนานมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยากจะชวนมาร่วมลง take action ลงชื่อนะคะ เพื่อรณรงค์ให้กับกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเพิ่มเติมด้วยเช่นกัน
ถ้าเกิดว่ามีม็อบครั้งหน้าๆก็อยากเชิญชวนคนที่รักประชาธิปไตยนะคะ ออกมาร่วมกันออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองออกมาม็อบออกมาเรียกร้องสิทธิของตัวเองอะค่ะ